นะครับนี่มาซ่อมพัดลมฮาตาลินะครับ นี่ป้าแกเอามาให้ซ่อมเมื่อกี้เนาะ16 นิ้วนะครับ 16 หรือ 18ดูกัน น่าจะเป็น16 นิ้วนะเพื่อนๆนะเพราะว่า ผมมองไม่เห็นโลโก้ข้างหลังนะครับเดี๋ยวผมถอดดูแกนก็รู้ครับ อาการนะครับอาการเดี๋ยวมาดูอาการกันครับเปิดปุ๊บ นี่ครับเบอร์1ไม่หมุนนะครับเบอร์2ถึงหมุนแต่หมุนช้านะครับหมุนอืดไม่มีแรงเนาะ อันนี้ซ่อมง่ายนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมเนาะอันแรกแกะตะแกรงออกก่อน ปึ๊บ ตัวนี้ หมุนมาฝั่งนี้นะครับนี่ ปึ๊บ ดึงนี่ออก เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ลองมาหมุนดูแกน โอ้นี่เป็นลูกปืนครับเนี่ย แกนลื่นปื๊ดเลยครับแสดงว่า ซีเสื่อมนะครับแบบนี้เพราะว่าแกนไม่ติดนะครับเป็นตลับลูกปืนเนาะ เดี๋ยวถอดออกเอาไปล้างลูกค้าด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็แกะ น็อตทั้ง4ตัวนี้ออกนะ ถอดออกมาก็จะเห็นโครงด้านในนะครับ ก็ ด้านหลังออก สำหรับเพื่อนซ่อม รุ่นนี้ไม่ยากนะครับซ่อมง่ายๆเนาะ ตรงนี้จะเป็น ตรงนี้ครับลองงัดออก นี่ครับจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่ง <coughs> เสร็จแล้วเราก็ไขควง4แฉกนะครับหมุนน็อตออก เสร็จแล้วเพื่อนๆจะเห็นคาปานะครับนี่ ถ้า 1.8 นะครับ 1.8 ไมโครนะ เพื่อนๆไม่ต้องใช้ มิเตอร์วัดก็ได้ครับถ้าไม่มีนะ ตัดสายตรงนี้เสร็จนะครับแล้วก็เอาคาปามาต่อได้เลยต่อใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ตามเพื่อนครับเครื่องนี้ซ่อมง่ายนะครับเพราะว่า เปลี่ยนแค่กาปาตัวเดียวนะครับ เป็น 16 นิ้วเนาะ มีสูตรนิดนึงนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับใช้คาปา 1.8 ไมโครนะครับ อย่าดึงสายขาดนะครับระวังสายมันขาดนะ ต้องระวังนะครับ ตรงไหนคมตรงไหนไม่คม ครับ 1.8 ดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับนี่ ครับ 1.8 ไมโครนะครับ เราไม่ต้องดูครับว่าค่ามันเหลือเท่าไหร่ครับแต่ว่า ทีนี้บังเอิญเราถ้าเป็นพัดลม16 นิ้วนั่นเพื่อนนะ ถ้าบังเอิญเราไม่มีคาปา 1.8 นะครับ บังเอิญเราไม่มีนะ เราใช้ 1.5 แทนได้นะครับ สำหรับพัดลม16 นิ้วครับแต่ถ้าเป็น18ต้องใช้ของ18นะครับ16 นิ้วใช้ 1.5 แทนได้เลยนะครับอันนี้เป็น16 นิ้วนะ เพื่อนๆก็เอา16 นิ้วนะครับแทนได้ 1.6 1.5 แทนได้นะครับดูเอาไปกันใหญ่นี่ ผมไม่ใช้ตัวนี้แทนนะนี่ครับ 1.5 นะ นี่ ครับซ้ายขวาได้ครับไม่จำเป็นต้องฝั่งไหนฝั่งหนึ่งครับ นะครับต่อเลย ต่อฝั่งซ้ายสลับฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีท่อหดอย่างนี้เนาะมันเป็นนิ่มๆเนี่ยเส้นละ10 บาทหรือ5 บาทนะครับ เพื่อนๆก็ใช้ได้เลยถ้าเกิดไม่มีก็ใช้ปั่นสายไฟธรรมดาเราเนี่ยครับ ผมก็จะสวมไปอย่างนี้เนาะ นี่ สวมไป2 เส้นแล้วก็พันแล้วก็ใช้ ความร้อนนะครับลนนะครับมันก็จะหดเข้าไปเราก็จะดูสวยงามแล้วก็ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ พอเราพันเสร็จนะครับเราก็ลนด้วยไฟแช็กนะ ครับ เสร็จแล้วครับผม นี้เราก็ มัดไว้ตรงนี้ก็ได้นะ มัดไว้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ประกอบเลยนะครับเดี๋ยวมาเทสกันดูนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนครับนี่ครับก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ล้างให้ลูกค้าด้วยนะครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กครับกดเบอร์ครับผม โอ้เบอร์ก็ไม่ค่อยดีแล้วนะกดไม่ค่อยอยู่แล้วเนี่ย นี่ครับ เริ่มหมุนแล้วครับนี่หมุนแรงเลยครับ นี่ครับ นี่เบอร์1นะครับเมื่อกี้ เบอร์1เท่ากับเบอร์3เนาะตอนนี้เบอร์1แรงเท่ากับเบอร์3นะครับ นี่ครับเบอร์2ครับนี่เบอร์2แรงฟิวนะครับ เบอร์3ครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ซ่อมพัดลมเนาะฮาตาริ18 นิ้วนะครับ ก็ตัวนี้ C เสื่อมนะครับ C ค่าน่าจะลดลงน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.4 1.3 นะครับ เพราะว่ามันเกือบไม่ไปนะครับ ก็เปลี่ยน C 1.5 ใส่ไปนะครับก็ใช้ได้นะครับปกติเนาะ สำหรับคลิปดีๆนี้ก็จะนำมาฝากเพื่อนๆเสมอนะครับสำหรับเพื่อนที่กดติดตามด้านล่างไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าทำอะไรจะนำมาฝากเพื่อนอีก คลิปนี้ ลาไปแล้วสวัสดีครับ